เขาก็จะมารออยู่บน ข้าวกันเนาะ
ว่าไงคะ รอนานไหมลูก
เปียกไหมนี่
ไว้เปียก
หืม
เปียกอยู่
อืมลูกพ่อเปียกเลย
แต่ว่าคงไม่ถึงไม่ถึงขนข้างในหรอก
ไปไป มาเร็ว
นำทางเลย เรียกจีนูนสิลูก
วันนี้ได้น้อยหน่อยนะนะลูก
ไป
จีนูน
โอ้หนูตัวโตจน
จีนูนมาหาพ่อแล้ว
ตัวอ้วนเชียวแม่จำไม่ได้เลย ครบแล้วเด็กเกาหลีของเรา อ่ะเนี่ย นี่ ดูหน่อย เดี๋ยว โอ้ยฝังทำไมเนาะลูกเอ้ยหนูฝังทำไม แม่ก็มัวแต่ดูปี๊บนะกลับมาอีกที